โปรโปรโมทเพจให้ผมด้วยนะ
ฮะ
นี่อันนี้เพจเพจใหม่ผม
เพจใหม่อีกแล้ว
ตะกร้อเพชรบูรณ์
อะไรตะกร้อ
โอ้ โอ้แหมหล่อเว้ย
แข่งอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนี้บาทละสี่หมื่นแล้วนะอันอันนี้มันกี่บาทนะสองบาท
นี่สามพัน
โอ้โห อันนี้สามอันนั้นอีกโอ้ยเฮ้ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฮะถ้าจะให้ดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันรัวๆเลยครับ
โคตรโคตร
แม้ว่าจะเป็นเหลี่ยมอาวุโสแต่ว่าโอ้โห แมตช์นี้ครับ สนุกสุดมันฮะ
หัวแดงนะคุณคุ้นๆนะนะพี่รัน
นะ
หัวแดงอะ
ใครอะ
ทนายทนาย เอฟ ซี เอฟ ซี ทนายเรา
นู่นเลยริมเลยถ้าจะซ้อมริมเลย จะซ้อมตรงกลาง
คุณน้องสวัสดีครับ เล่นด้วยได้ไหม เล่นด้วยได้ไหม
เฮ้ยเอาพวกพี่ก็ได้มั้งเราเพราะว่าตัวเตะตัวเตะของอ่าพี่ดวงยก
เดี๋ยวผมส่งลูกพี่ผมไป
ตัวเสิร์ฟแล้วนี่ตัวเตะ ตัวเตะ
ไม่ไม่ไม่เอางี้เลยกันถ้าจะหายข้องใจเดี๋ยวพอจบแมตช์ปุ๊บเที่ยงคืนตีหนึ่งเดียวกันเลยเราอะ
เออ
ยอมนะจ้า
โอเคครับเอ่อเกมเริ่มแล้วนะฮะ ระหว่างทีมผู้กำกับภคินครับ กับทีมแสงวิสุทธิ์ตอนนี้แสงวิสุทธิ์อยู่ในฝั่งผู้บรรยายนะฮะในตำแหน่งหน้าขวาทำก็เป็นพี่ตู่นะครับตำแหน่งหน้าซ้ายชงเป็นอาจารย์หมงและตำแหน่งแบ็กก็เป็นจันก้าเนี่ยนะฮะชุดสีน้ำเงินฝั่งผู้บรรยายครับ พบกับทีมผู้กำกับภคินตอนนี้ ใช้ผู้กองเกียรตินะครับ หมายเลขสองเนี่ยนะฮะเป็นตำแหน่งหน้าขวาทำตำแหน่งซ้ายชงก็เป็นจาหนุ่มครับอดีตทีมชาติทั้งคู่เลยนะฮะคู่หน้าครับตำแหน่งแบ็กก็ใช่อื่นไกลนะฮะนี่แหละครับพิชัยชัยภูมิฮะ แบ็กระดับอาวุโสเดินสายครับคู่นี้ตึงแน่นอนฮะ โอ้โหพิชัยตัดหยอดลูกนี้ครับไม่ทันแล้วฮะจันก้า แล้วทำไมไปถ่ายแนวตั้งงั้นนะ
มันไม่ได้
ทำไม
มันได้แต่แนวนอน
ของอะไรไม่ได้
เฟซบุ๊กมันไม่ให้
บ้าไง ใครบอก รันก็ ใครบอก เฟซบุ๊ก ไม่ให้แน่นอนจะถ่ายให้ดูไหมล่ะ
มันไม่ได้ ถ้าเกิดไม่ผ่านติดขึ้นมา
รู้ จะถ่ายให้ดูไหม
แต่ตั้งค่าแล้วไม่ได้
ตั้งค่าอะไร
ตั้งค่าเครื่องแล้วให้มันนอนแล้วแต่ว่ามันถ่ายมามันก็ไม่นอนอยู่ดี
นอน โอ้ลูกนี้ปิตูสันดีครับเป็นแต้มให้ทีมแสงวิสุทธิ์ ขออนุญาตนะฮะเออจะเอาไงดีปานาถจะใช้แสงวิสุทธิ์หรือเอาเชียงใหม่ดีครับ ต้องฝากพี่ๆน้องๆชาวเชียงใหม่แล้วก็ชาวบุรีรัมย์นะฮะ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับงานนี้เอ่ออาวุโสจังหวัดท่านนะครับตัวแทนจังหวัดท่านมา เจอกันในรอบนี้ครับแล้วฮะ แต้มตอนนี้ผู้กำกับภคินขึ้นนำไปที่ห้าต่อหนึ่งเข้าช่องขวาจันกายังเปิดได้อยู่ครับจันหมงชงฮะพี่ตู่เขี่ยลูกนี้เอาละครับแก้ไขข้ามมาได้โอ้โหแต่ว่าออกหลังไปนิดเดียวครับ
สุดได้แต้ม
เป็นแต้มให้ทีมแสงวิสุทธิ์ มาเข้าเฟซเลยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเปิดให้ดู เข้าเฟซตัวเนี้ย
เออวะตัวนี้มันได้อยู่
ตัวเนี้ย ทำไมไม่ได้งง
ไลฟ์แล้วเพจ ตะกร้อเพชรบูรณ์ ไลฟ์ตั้งใช่ไหม
สองห้า
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องบอย เอ่อ ดังแล้วไม่เคยชวน
ที่สุดได้แต้มเปลี่ยนส่ง
<laughs> ไม่ใช่ดังยังไม่ดังจ้ะ เป็นแอดมินที่ยังไม่ได้โด่งดังอะไรมากมายฮะจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจมา เต็มเม็ดเต็มหน่วยตอนแรกว่าจะติดรถจันหนุ่มมาแค่วันเดียวนะฮะแต่ไปไปมาๆเมื่อตอนห้าโมงเช้าทางฝ่ายจัดโทรไปว่าอยากจะให้มาถ่ายทั้งสามวันเลยนะครับก็เลยต้องอยู่ที่นี่ยาวฮะ
ที่สุดได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ก็คงจะกลับคืนวันที่ห้า ส่วนบ่ายวันที่หกก็เดินทางไปนครสวรรค์ต่อนะฮะ
สี่ห้า
ว่าจะเปลี่ยนเป็นชื่อเพจใหม่แล้วเป็นตะกร้อออนทัวร์แล้ว <laughs> โอ้โหลูกนี้เนี่ยนะครับ ผู้กองเกียรติหรือว่าพี่เกียรติฮะสันได้ดีครับ
แต้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สาครสวัสดีครับ
หก
อ้าวใช้เฟซทั้งคู่เลยนะ ลูกนี้พี่ชัยตัดหยอดหน้าซ้ายอาจารย์หมูเกี่ยวขึ้นมาแล้วชงให้พี่ตู่ครับ โอ้ยังเกี่ยวได้อยู่ฮะโอ้นี่ครับชงด้วยด้วยเนียงฮะอาจารย์หนุ่มแก้ไขข้ามมาเอาละครับอาจารย์หมงชงลูกนี้พี่ตู่สันโอ้โหอาจารย์หนุ่มเกี่ยวอยู่อีกครั้งหนึ่งชงลูกนี้ห่างนิดนึงครับ พี่เกียรติสันลูกนี้
ดี
เอาละครับกรรมการบอกว่าลงนะ
ไม้แพร่ได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เอ่อ โอ้เอาละครับผมได้เสียงตอบรับแล้วครับพี่สาครว่าดีเนาะผมก็ว่าผมจะเปลี่ยนนะฮะ ผมจะเปลี่ยนชื่อครับ เป็นตะกร้อออนทัวร์ดีกว่าฮะอ่ามัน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 ดู
สี่เจ็ด
ดูคลาสสิกดีนะตะกร้อออนทัวร์ เพราะตอนนี้เราเริ่มเราเริ่มเริ่ม on tour ไปทั่วแล้วพี่พี่สาครผมเริ่มจะไม่ค่อยได้หยุดแล้วนะฮะ
เหลือผิดแผนแต่ไม้แพร่ได้แต้มเปลี่ยนส่ง
จนบางครั้งอยากจะหาคนขับรถแล้วนะครับเพราะว่าเวลาถ่ายทอดเสร็จแล้วดึกๆตีหนึ่งตีสองแล้วผมผมมันล้านะฮะขับรถ
กูมีทีมเล่น ลงเลย
แปด
ขับรถกลับทีไรก็จะง่วงทุกทีครับเดี๋ยวขออนุญาตรับสายแป๊บหนึ่งนะฮะ
มีตัวเตะวะ ไอ้เม่เล่นทีมไหน อ่ะ
ป่าไม้แพร่ได้แต้ม
ไอเอาเถอะเรา
นี่เล่นไงตา
เราเอา แล้วก็เราส่งมา
นี่มีทีมแล้ว
เลือกที่ไหน
ฮัลโหลครับ
โอ้
ครับครับครับ เอ่อตอนนี้พี่ถ่ายทอดสดตะกร้ออยู่ที่อำเภอหล่มสักครับ อ่าฮะ โอ้โห
ป่าไม้แพร่
เอ่อพี่พี่ตอนนี้ไม่มีแอปไม่มีอะไรที่จะโอนนะครับเพราะว่า โทษทีโทษทีแล้วก็ตอนนี้ถ่ายทอดสดตะกร้ออยู่ฮะ
อดีตทีมชาติเนี่ยด้านขวานะ
ครับครับครับเนาะขออภัยครับขออภัยครับ
แสงวิสุทธิ์เวลานอก
อ่านะครับชมเกมกันต่อนะฮะ ตอนนี้ทีม
พร้อม
แสงวิสุทธิ์ตามอยู่สี่ต่อสิบนะครับโอ้โหแต้มค่อนข้างห่างเลยฮะแต่ไม่เป็นไรครับดูกันยาวๆฮะหน้าขวาลูกนี้พี่เกตยังเปิดได้อยู่ครับ
ส่งได้ครับ
จานหนุ่มแก้ไขข้ามมา จันหมงชงลูกนี้นิ่งๆครับเอาละพี่ตู่เคลียร์ออกหลัง
แสงวิสุทธิ์ได้แต้มเปลี่ยนทรง
กรรมการบอกว่าลูกลงนะเป็นแต้มของทีมแสงวิสุทธิ์ เอ่อตอนนี้ถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่งก็คือตะกร้ออะไรนะ
ห้า
ตะกร้ออะไร
แล้วก็เพชรบูรณ์
ตะกร้อเพชรบูรณ์นะครับโดย ลันเซปัก
เตะที่ไหนครับเตะที่หล่มสักครับ
ได้แต้ม
ใครนะ
ไม่รู้
วัชระโทนี่คือใครอะ
เตะที่หลมอำเภอหล่มสัก สวนสาธารณะหนองแค
สนามกีฬา
รุ่นห้าสิบหกปีขึ้นไปครับ
สิบ
แต้มตอนนี้อยู่ที่หกต่อสิบ
ที่ฝั่งนี้
มาดูจันก้าครับจะเสิร์ฟไปช่องไหนหน้าไหนฮะเอาละฮะเสิร์ฟสั้นเปิดได้ครับพี่เกียรติ
เชียงใหม่ครับเจอกับ
ตีหัวแก้ไขเรียบร้อยฮะเล่นทางครับ
ป่าไม้แพร่
พี่เกียรติเนี่ยโอ้โหก็
ชัยชัยภูมิ
ถ้าทีม ทีมฝั่งตรงข้ามผู้ยาในชุดสีเขียวนี่คู่หน้านี่อดีตทีมชาติทั้งคู่เลยนะครับ
ไหนใช่ใช่ภูมิไหน
นะ
เป็นได้ไง
กาก้า
ใช่เหรอ
หน้าหน้าซ้ายพี่
เอ็ด
หนุ่ม
หก
อดีตทีมชาติเหมือนกันครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ
สนามสวยงามจังเลยครับ
แสงวิสุทธิ์ได้แต้ม
หมู อ้วนจังอ๋อ
แฮชแท็กติดตามเพจด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่ลือพี่กี้สวัสดีครับพี่เอ่อเหลี่ยมไหนครับ วันนี้เป็นเหลี่ยมอาวุโสครับพี่กี้เป็นเหลี่ยมอาวุโส
เอ็ด
เอ่อห้าสิบหกอัพ ห้าสิบหกอัพนี่จะเป็นเหลี่ยมที่ตรงกับ ตรงกับอาวุโสแห่งชาตินะฮะตรงกับอาวุโสแห่งชาติ
เปลี่ยนส่ง
รุ่นรุ่นใหญ่สุดของอาวุโสแห่งชาติก็เลยรุ่นห้าสิบหกอัพนี่แหละครับ คู่นี้ เป็นการเหมือนซ้อมทีมใหญ่ระหว่างเชียงใหม่กับบุรีรัมย์เลยนะครับ เนี่ยนะฮะโอ้โหจันหมงเกี่ยวด้วยไอเนียงแล้วชงไปลูกนี้ดูเลยครับคู่นี้ไม่น่ามาเจอกันในรอบนี้นะฮะฝีมือทั้งคู่ครับ
ได้แต้ม
เปรียบเสมือนฝั่งผู้บรรยายนี่ตัวแทนของเชียงใหม่นะฮะฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายนี่ตัวแทนของบุรีรัมย์เลยนะครับแต่วันนี้มาในนามแสงวิสุทธิ์กับผู้กำกับภคินฮะ
แปดสิบส
พี่ชัยห้าสิบหกเอาแล้ว
อืมก่อนกับพี่ปี ก็นับพศแกห้าหก
ห้าหกต้นเลย
เออ
ต่อพี่ห้าเจ็ด
ใช่ถ้านับพศพี่ห้าเจ็ดพี่ปีเดียวกับจันหนุ่ม
ได้ฮะปีแรกเลยใช่ป่ะ
สิบสามแปด
เนี่ยแหละครับโอ้โหลงท้ายคอร์ดฮะ ชัยชัยภูมิเนี่ยแหละครับวงการเซปักนักตะกร้อถ้าใครไม่รู้จักชัยชัยภูมินี่โอ้โห เด็กเสิร์ฟน่ากลัวนะ
สุดยอดแล้วผมตามอยู่
แปดสิบสี่
แต้มตอนนี้อยู่ที่แปดต่อสิบสี่แต้มเดียวเกมครับในเซตแรกฮะ ตัดหยอดหน้าซ้ายโอ้โหจ่าหนุ่มเกี่ยวแล้วชงนิ่งๆครับ เนี่ยนะฮะโอ้โหแต่น่าเสียดายครับ พี่เกียรติสันไม่ข้าม
ขออนุญาตกรรมการผู้ตัดสินนะครับในสนามที่สองคู่ที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่างลุงฤทธิ์พันไม้กับค้างคาวพิฆาตบีนะครับขอนักกีฬาลงสนามได้เลยครับ
เข้าช่องขวาลูกนี้เรียบร้อยครับจันก้าเปิดไม่ได้ฮะในเซตแรก
เปลี่ยนแดน
เป็นทีมผู้กำกับภคินนะเอาชนะ
ที่เออเขาเรียกอะไรแสง ห้าสิบเฮิร์ตหกสิบเฮิร์ต
เอานะนะครับกำลังจะเริ่มเกมในเซตที่สองครับตอนนี้ทีมผู้กำกับภคินนะในจุดสีเขียวครับด้านหลังเสื้อก็จะมีพิมพ์คำว่าป่าไม้แพร่เนี่ยแหละฮะ ก็เปรียบเสมือนตัวแทนจากบุรีรัมย์นะครับ เป็นตัวแทนอาวุโสบุรีรัมย์ในรุ่นห้าสิบหกอัพเลยนะครับ พบกับทีมแสงวิสุทธิ์ตอนนี้เปลี่ยนฝั่งไปอยู่ฝั่งบุญยายฮะ ก็คือตัวแทนของเชียงใหม่นะฮะ
ดูแล้วพี่รัตเรียนแบบใครพี่รัตเรียนแบบใคร ใครใครดูเวลาเดินขาแกเหมือนกันขาเหมือนกัน
พี่รัตพี่รัตขาเหมือนกัน
ก๊อปปี้กันมาเลยอ่ะโอ้
ไม้แพร่ได้แต้มเปลี่ยนส่ง ศูนย์สอง
เนี่ยเดี๋ยว
คุยเลยกัน
นี่ก็จะ บ้าที่หายที่สาวไปเลย
ไม้แพร่ได้แต้ม
เล่นเล่นมีใครชวน ว่าเล่นได้ไหมไม่ได้เอาอะไรมารองเท้าก็ไม่เอาไม่ได้ตั้งใจจะเล่น หารองเท้าเล่นเล่นที่มันสั่งไอ้เหี้ยก่อนหน้ากูอยากเล่นไม่ให้เล่นไอ้ที่ไม่อยากเล่นจะมายัดกูเลยไม่เล่นบอกไม่มีอารมณ์มันแรกไม่เล่น
เออต้องเล่น
แล้วไอ้ดวงมันก็บอกว่าผมไม่ได้มีปัญหาเลยหรอก พี่ใหญ่สองคน
ศูนย์สี่
พี่เยามันบอกไม่อยากให้มาไม่อะไร ผมไม่ได้ว่าหรอกแม่ผมมาผมก็ไม่ว่าแต่ทำไมด่านซ้ายแม่งมาทั้งทีม คือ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 อำเภอด่านซ้ายนี่อยู่เพชรบูรณ์ใช่ไหมตอบกูหน่อยดิ แล้วกูมาคนเดียวนี่มีปัญหาเนาะเหี้ย
ผมก็บอกแล้วผมพูดให้ทุกอย่าง
วิน
ยอมอ่ะโอ้โห
ไม่อะไรเกียรติอย่าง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 หล่มสักเพชรบูรณ์บึงสัมพันธ์พี่อะมาคุกคีจนแบบเหมือนพี่เหมือนน้องกันเราอยากมาเล่นสนุกเออกูคนเดียวไม่มีปัญหาแต่ด่านซ้ายมาทั้งทีมไม่มีปัญหา คืออยู่ตรงบ้านไอ้โป้งอะอะไรนะชื่ออะไรนะ
ยุพราช
เออยุพราชอะพอได้เหรียญทองมาอัดฉีดมาห้าพันงานนั้นกลับมาเพชรบูรณ์เลี้ยงกันบานตะเกียง
ได้แต้มเปลี่ยนทรง
กูช่วยผลงานเพชรบูรณ์จะได้เหรียญประเทศนะ ไอ้คนเพชรบูรณ์ได้กันบ้างไหม
ศูนย์เจ็ด
เซตที่สองศูนย์ต่อเจ็ดนะครับพี่ดมเปิด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหนี่เตะสวยงาม
ป่าไม้แพร่ได้แต้มเปลี่ยนทรง
ไอ้ไอ้ไอ้มนตรีนี่ชื่อ ชื่อชื่อเล่นชื่ออะไรวะ เป็นทหารอยู่ในค่าย
ชื่อปตีนะ
สวัสดีครับมนตรีครับ ในค่ายชัดเจนโอเคครับโอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไอ้ปัน
ให้มาเล่นมาซ้อมทีมของเขาละ
ไปครับ
จะได้มีโอกาสได้แข่ง
ดี
ฝั่งนู้นเตะ
แสงที่สุดได้แต้ม
ตอนนี้ทีมแสงวิสุทธิ์หรือว่าตัวแทนจากเชียงใหม่นะฮะในตรงฝั่งตรงข้ามผู้พยามีการเปลี่ยนตำแหน่งหน้าขวาทำเป็นพี่หมวดช้างครับ
หนึ่งแปด
ไหนเอ่ยอ่าโอเค เป็นหมวดช้างนะในตำแหน่งหน้าขวาทำ
ได้แต้มเปลี่ยนทรง
โอ้โหเมื่อสักครู่นี้ชงเองเตะเองเลยนะครับยังเต็มรอบได้อยู่นะฮะหมวดช้าง
แล้วแกรักใครเนี่ย
เก้าหนึ่ง
แล้วรักใคร
ทำไมกล้องมันไม่ขยับขาขึ้นมาอีกหน่อยได้ไหมไม่ได้
แล้ว ก็มันคนละมันคนละระดับ
ไม่ใช่ ก็
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่ถ้ารันขยับขาให้มันนั่นหน่อยแล้วตั้งทั้งทั้งหมดเนี่ยมันจะเท่ากันแล้วสูงมาจะได้อ่านให้
มันไม่ได้หรอก
นึกออกไหมได้ รันจริงๆเนาะเชื่อดีค่อยๆยกค่อยๆยกค่อยๆยกขึ้นมา
ช่างมันช่างมันมันจะขยับ
ป่าไม้แพร่ได้แต้มเปลี่ยนทรง สิบ สอง
โอ้แต้มตอนนี้อยู่ที่สิบต่อสองครับพิชัยชัยภูมิเสิร์ฟลูกนี้ออกท้ายคอร์ดไปนิดนึงฮะ
แสงวิสุทธิ์ได้แต้มเปลี่ยนทรง
เปลี่ยนมาทางทีมแสงวิสุทธิ์จะได้เสิร์ฟโดยจันก้าครับ
สิบ
แต้มอยู่ที่สามต่อสิบ โอ้ลูกนี้เสิร์ฟสั้นๆนะฮะ
แสง
พิจาหนุ่ม
ได้แต้มเปลี่ยนทรง
เอื้อมไม่ถึงแล้วครับเป็นแต้มให้ทีมแสงวิสุทธิ์
สิบสี่
เจ็ดหรือสิบวะเนี่ยฟังไม่ชัดวะ
ป่าไม้แพร่ได้แต้มเปลี่ยนทรง
สิบต่อสี่เขาว่าเป็นเจ็ดศูนย์ไปเลย
อ่าโอเค สี่สิบต่อสิบเอ็ดเนาะสี่สิบเอ็ดเป็นส่ง ตอนนี้แต้มอยู่ที่สี่ต่อสิบเอ็ดเปลี่ยนมาทางแสงวิสุทธิ์จะได้เสิร์ฟโดยจันก้าเนี่ยนะฮะ
สี่สิบเอ็ด
จันก้าเสิร์ฟมาครับพี่เกียรติเปิดโอ้โหนิ่งๆชงนิ่งๆตีหัวเบาๆครับ
พี่รันนะแพ้วันนั้นนะ พี่รันแพ้วันนั้นนะ
ไม้แพร่ได้แต้มเปลี่ยนทรง
เขาบอกพี่รันหมดสภาพแล้ว แพ้วันนั้นนะ แพ้ทีมเขาเลย
ใคร
ที่เราแพ้ทีมพี่ช้างนะ
สิบสอง
ดูนะ
สี่
บอกพี่รันหมดสภาพแล้ว
ใครใครบอก
ลูกนี้ตัดหยอดครับโอ้โหพี่ช้างยังเปิดได้ฮะ
นั่งสนาม
โอ้ยช้างเลย
ลูกนี้เอาแล้วครับ
โอ้ยแพ้ลูกเดียวเอง ก็วันนั้นเดินทั้งวันเนาะ
ป่าไม้แพร่ได้แต้มเปลี่ยนทรง
เต็มรอบก็มานะฮะแต่ว่าจังหวะนี้ลูกไม่ข้ามครับเป็นแต้มของทีม
ชนะก็เรียบร้อยไปแล้ว เขาพูดได้เลย
ผู้กำกับภคินนะครับ
ให้เขาชนะมากแหม
สี่สิบสาม
เออเราไม่ชนะมานานแล้วไอ้พลอยยังบอกเลย
แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อสิบสาม
ชนะเขาที
ช่องขวาลูกนี้พี่เกียรติเปิดล้นไป ลูกออกไปนิดนึงฮะ
ลูกดีครับ
อ๋อกรรมการบอกว่าลูกดีนะครับ
ป่าไม้แพร่ได้แต้ม
เป็นแต้มของทีมผู้กำกับภคิน
เปลี่ยนทรง อีกแต้มเดียวเกมสิบสี่สี่
เอาละขึ้นแท่นไปที่เรียบร้อยครับสิบสี่ต่อสี่โอ้ค่อนข้างห่างหลายช่วงตัวเลยครับ ตีหัวลูกนี้เบาๆยังแก้ไขได้อยู่ฮะยังไม่เกม
แสงวิสุทธิ์ได้แต้มเปลี่ยนทรง
เวอร์เวอร์เวอร์
อะไร
ห้าสิบสี่
แต่อยู่ที่ห้าต่อสิบสี่ ช่องขวาเหมือนเดิมฮะคราวนี้เปิดนิ่งบิ๊กชัยชงลูกนี้สันยังเกี่ยวได้อยู่ครับแสงวิสุทธิ์ โอ้ลูกนี้พี่ช้างสันมาแล้วพี่ชัย
แสงวิสุทธิ์ได้แต้มเปลี่ยนทรง
ตัดไม่ได้นะฮะเปิดไม่ออกครับ เอ่อ สำหรับช่องตะกร้อเพชรบูรณ์ก็สวัสดีครับสวัสดีครับคุณวัชระนะครับวัชระโทนี่ ไปที่หน้าขวาพี่ช้างเปิดพี่หมงชงเอาละเต็มรอบลูกนี้แต่ว่าลูกไม่ข้าม
ป่าไม้แพร่ได้แต้มสิบห้าหกเกมอัพสนาม
โอ้โหเป็น ผลการแข่งขันครับ
การแข่งขันในเซตที่สองป่าไม้แพร่ชนะด้วยคะแนนสิบห้าหกสรุปผลการแข่งขันป่าไม้แพร่ชนะสองต่อศูนย์ครับขอที่สำหรับเลยครับ
ทีมผู้กำกับภคิน เอาชนะทีมแสงวิสุทธิ์จากเชียงใหม่ไปนะฮะด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เซตครับ